มา อี พี นี้เดี๋ยวจะพามาหาเงินเบื้องต้นกันนะครับใน Rust อันดับแรกเลยนะครับแนะนำให้ฟาร์มปืน เอ็ม ทู อันนี้ผมจะมาเป็นค่ายทหารนะครับ Military Base นะค่ายทหารขนาดใหญ่ แล้วก็ในวันพฤหัสทุกวันพฤหัสก็จะมีถังนะครับ มันก็จะอยู่รอบๆค่ายทหารรอบๆแมปของก็จะเยอะหน่อย ใครยังไม่คล่องยิงก็เอารถติดป้อมปืนมานะ เดี๋ยวผมจะจัดการพวกบอทในค่ายทหารก่อนนะ อันนี้แนะนำให้เอาชุดห้าดาวมานะครับ นี่วิธีปั๊มชุดห้าดาวผมได้สอนไปแล้ว ถ้าไม่ห้าดาวก็จะเอาบอทพวกนี้ไม่ลงนะครับ บอทก็จะ drop ปืน เอ็ม ทู มาพร้อมกับกระสุนจำนวนหนึ่ง บอทแล่เนื้อไปด้วย อย่าไปไกลรถถังมากนะครับ เดี๋ยวโดนปืนโกลน นี่ ยิงแล้ววิ่ง แล้วก็เติมกระสุน จางเขายิงไม่โดนเรา เพราะมันยิงเป็นเส้นตรง เราวิ่ง เติมกระสุน วิ่ง หยุด ยิง วิ่ง ล้มเรียบร้อย ก็จะดีตรงที่ว่า บอทมันไม่มารวมตัวมายิงเรา ถ้าเรามาอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ปั๊ม เอ็ม ทู ก็ที่ยอดฮิตเลยคือ Giant Excavator Pit เป็นที่ขุดแร่ขนาดยักษ์นะครับ ก็มาอันนี้จะเป็นจุดที่ผมชอบมาฟาร์มก็คือมาแอบตรงหินบนดินตรงนี้นะครับ แล้วก็เฮ้ตอนนี้เช้าแล้วแสงมันแยงตานิดนึงแต่ไม่เป็นไรผมใส่เลนส์กล้อง บอทตัวนี้ครับจะถือ เอ็ม ทู นี่ถ้าเล็งมันแม่นก็ยิงหัวสักนัดเอสองสามนัดก็ตายนะครับ แต่เป็นกระสุนแดง โอ้โห ปลาดอบด้วย นี่ แล้วก็มี ตรง missile silo นะฮะ missile silo ก็บอท ถือ เอ็ม ทู เหมือนกัน จากนั้นก็จะเป็นที่ Oil Rig นะครับ นี่ Oil Rig ที่ขุดน้ำมัน เอ็ม ทู บาง บางอันมัน stack กันอยู่นะครับ อย่างเงี้ย เก้ากระบอกอย่างนี้นะครับ สามารถที่จะดึงแยกออกมาได้ นะทั้งหมดก็จะมี สิบแปด กระบอก อันนี้ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็ ถ้า เอ็ม ทู ที่เป็น skin แบบนี้จะจะขายไม่ได้ เวลาเราอยากจะเก็บไว้ใช้แล้วก็เปลี่ยน skin นะครับ ทับ skin แล้วก็เปลี่ยน แต่นี้เราขายกดไปที่รูปรถเข็น ไปที่ Weapon แล้วก็ มาตรงนี้นะครับ นี่เป็นช่องของ เอ็ม ทู แล้วก็อยู่ในโซนของขาย กดคำว่า all ปึ๊บ ตอนนี้ผมขายไป แปดสิบเอ็ด กระบอก ได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยล้านกว่านะครับ ล้านหกแสน แล้วเราจะเอาเงินเนี่ยในเกมเนี่ย เอามายัดเป็น อาร์ พี ในตู้ Build Protect นะครับ มันจะขึ้นว่า Protect ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ตรงขวามือ เวลาเราออฟไลน์ มันจะขึ้นเป็น Protect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะฮะ เวลาคนมา raid บ้านเรา damage มันก็จะเข้าไปที่ Build ไปที่ อาร์ พี ของเรา อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Protect Day นะฮะ ครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าสิบห้า อาร์ พี ใน Build ประมาณนี้ วิธีเอา อาร์ พี มาใส่ก็กด Enter ขึ้นมาครับ พิมพ์ทับ S นะครับ ก็ Enter ครับ อันนี้จะเป็นการ exchange อาร์ พี นะครับ มันมาตรงที่คำว่า exchange ตรงนี้นะครับ ก็จะมี currency rate คือ หนึ่ง อาร์ พี เท่ากับ หนึ่งแสน coin ครับ ซึ่งอันนี้ผมมีเป็นล้าน coin นะ ผมก็จะกด change ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะ change A อาร์ พี อ่ะมาเป็น economic ก็คือมาเป็น coin เหมือนเดิมได้ อันนี้ผมจะลองกดเรื่อยๆครับผม เอามาสัก สิบ อาร์ พี สิบ อาร์ พี มันก็คือ หนึ่ง ล้านนะครับนะ ผมกดมาละตะกี้ผมได้เงินมา หนึ่ง ล้าน ผมกด อาร์ พี ผมได้ไม่มี สิบ อาร์ พี แล้วตอนนี้นะครับ Economic ก็คือเหลืออยู่ประมาณ หกแสนนะฮะ กด close ไปครับ แล้วก็เข้ามาที่ตู้ bill แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือเพิ่ม ตัวนี้ก็คือลด ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบ อาร์ พี ถ้าจะผมจะใส่ทั้งหมดเลย ผมก็กด กดไปที่ สิบ ครับ แล้วก็กด deposit นะครับ ก็คือฝาก อาร์ พี เข้าไป จาก ห้าสิบห้า ก็จะกลายไปเป็น หกสิบห้า นะครับ หกสิบห้า อาร์ พี แล้วทีนี้ถ้าผมต้องการถอน อาร์ พี ผมก็แค่มาที่ to build แล้วก็กด เพิ่มจำนวนครับ จาก หกสิบห้า เนี่ยจะถอนเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม ภายใน หกสิบห้า ผมอาจจะถอนถอนสักประมาณลมถอน ห้า อาร์ พี แล้วกด withdraw ปุ๊บอ่าก็จะ อาร์ พี ผมก็จะเหลืออยู่ ห้า อาร์ พี แล้วก็มันก็จะเข้าไปใน to build หกสิบ อาร์ พี นะประมาณนั้น เวลาคนมา raid อาร์ พี มันก็จะลดแทนที่ damage บ้านจะลดนะครับ ก็ raid ยากอยู่นะฮะ อย่างถ้าจะเอา หนึ่ง อาร์ พี ให้มันหายไป หนึ่ง อาร์ พี เนี่ยก็ต้องเป็น ซี โฟร์ สักร้อยลูกนะครับ มา มาบึ้มนะฮะ และถ้าเราออนไลน์เกมนะครับ ไอ้ protect มันจะยังไม่ขึ้นนะ เราต้องซื้อ status ก่อน มาตรงที่รูปรถแคนิก มาตรงที่ component มันจะมี protect rate ออนไลน์กับออฟไลน์นะครับ ก็คือซื้อซื้อ หนึ่งพัน coin ก็เป็นการซื้อ status หนึ่งครั้ง ถ้าเราไม่ซื้อตรงนี้ทุกครั้ง บ้านก็จะไม่ protect ให้ เพราะฉะนั้นเวลาออนไลน์เราก็มาซื้อ หนึ่งพัน ออฟไลน์แล้วก็มาซื้ออีกหนึ่งก่อนจะออฟไลน์คือซื้อ หนึ่งพัน นะครับบ้านจะ protect เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าออนไลน์บ้านจะ protect เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรากลัวลืมขี้เกียจแล้วถ้าเรามีตังค์อยู่ อันนี้ก็คือล้านห้าครับ ซื้อแบบ auto ไปเลยครั้งเดียวจบ กดมาหนึ่งถ้ามีตังค์ล้านห้าก็ซื้อ auto เวลานั้นเราก็ไม่ต้องมาคอยซื้อ ออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับทำให้บ้านมัน protect อัตโนมัติ protect อัตโนมัติ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ วิธีนี้ ใช้ได้สำหรับบางเซิร์ฟที่มี mod แบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ